ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน นั่นก็คือขีปนาวุธ KN-24 ซึ่งเป็นอาวุธที่กำลังมีบทบาทสำคัญในความตึงเครียดระดับภูมิภาค และกลายเป็นประเด็นสนทนาในเวทีความมั่นคงระดับโลก ในอัปเดตปี 2026 นี้เราจะพาคุณไปดูทุกแง่มุมของระบบขีปนาวุธนี้ ตั้งแต่ที่มาคุณสมบัติด้านเทคนิคผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ และความหมายของมันต่ออนาคตของอำนาจทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือและทั่วโลก ขีปนาวุธ KN-24 ถูกพัฒนาโดยประเทศเกาหลีเหนือและถูกเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกครั้งแรกในปี 2019 รูปทรงและกลไกของมันมีความคล้ายคลึงกับขีปนาวุธ ATACMS ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งบ่งบอกถึงความพยายามของเกาหลีเหนือในการพัฒนาอาวุธที่ทันสมัยและหลากหลายมากขึ้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมา KN-24 ได้ถูกทดสอบหลายครั้งโดยแต่ละครั้งแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ดีขึ้นทั้งในด้านความแม่นยำ พิสัยและการควบคุมทิศทาง ในปี 2026 ขีปนาวุธ KN-24 ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาวุธยุทธวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงในแผนป้องกันประเทศของเกาหลีเหนือ มันถูกออกแบบให้สามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว ยิงโจมตีได้แม่นยำ และสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายหลักขององค์การพัฒนา KN-24 คือการเพิ่มความสามารถในการยับยั้งและตอบโต้ฐานทัพของสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ หนึ่งในจุดเด่นของ KN-24 คือการใช้เชื้อเพลิงแข็งซึ่งแตกต่างจากขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวที่ต้องใช้เวลาเติมเชื้อเพลิงก่อนยิง การใช้เชื้อเพลิงแข็งทำให้สามารถยิงได้ทันที ลดโอกาสที่จะถูกตรวจจับและโจมตีล่วงหน้า ถือเป็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์อย่างมาก ในด้านคุณสมบัติทางเทคนิค KN-24 มีพิสัยประมาณ 380-410 กิโลเมตร บางแหล่งข้อมูลระบุว่าอาจยิงได้ไกลถึง 450 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักหัวรบและวิถีการยิง หัวรบของมันสามารถติดตั้งระเบิดธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์ และสามารถยิงจากรถยิงเคลื่อนที่ได้ ทำให้การโจมตีสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายพื้นที่ จุดแข็งอีกจุดหนึ่งของ KN-24 คือความสามารถในการควบคุมทิศทางในช่วงปลายขององค์การยิง ซึ่งต่างจากขีปนาวุธทั่วไปที่เคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งทำนายได้ KN-24 สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ในระยะสุดท้าย เพื่อลวงหรือหลีกเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธ เช่น THAAD ของสหรัฐอเมริกา หรือ PAC-3 ของเกาหลีใต้ความสามารถนี้เพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จอย่างมาก ในมุมมองทางยุทธศาสตร์ KN-24 คือเกมเปลี่ยนของจริงเกาหลีเหนือใช้ KN-24 เป็นหัวใจสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันของตน และใช้การทดสอบแต่ละครั้งเป็นการส่งสัญญาณเชิงการเมืองต่อสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร โดยเฉพาะในช่วงที่มีการซ้อมรบร่วมกัน การยิง KN-24 มักเกิดขึ้นพร้อมกับการประท้วงหรือการตอบโต้ทางการทูต ในปี 2026 มีรายงานว่าเกาหลีเหนือกำลังขยายกำลังการผลิตขีปนาวุธรุ่นนี้ สร้างฐานยิงใต้ดินและเพิ่มจำนวนรถยิงเคลื่อนที่นักวิเคราะห์เชื่อว่าเกาหลีเหนือหวังจะกระจายการวาง KN-24 ไปในหลายพื้นที่เพื่อเพิ่มความสามารถในการตอบโต้และทำให้การวางแผนของศัตรูยุ่งยากขึ้น ประเทศต่างๆ เช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ออกมาประณามการพัฒนาและการทดสอบ KN-24 ว่าเป็นการละเมิดมติของสหประชาชาติ อย่างไรก็ตามแรงกดดันทางการทูตดูจะไม่สามารถหยุดยั้งเกาหลีเหนือได้ รัฐบาลเปียงยางยังคงยืนยันสิทธิในการป้องกันตนเอง และยกระดับการพัฒนาอาวุธต่อไป ขีปนาวุธ KN-24 ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในสงครามจิตวิทยา การทดสอบมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญหรือการประชุมระดับโลก เพื่อสร้างความกดดันและเตือนถึงอำนาจทางทหารของเกาหลีเหนือ ซึ่งทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องเร่งปรับแผนป้องกัน และเพิ่มงบประมาณด้านระบบป้องกันขีปนาวุธ ในด้านเศรษฐกิจการพัฒนา KN-24 ถือว่ามีต้นทุนต่ำกว่าการผลิตขีปนาวุธพิสัยไกลหรือขีปนาวุธข้ามทวีป ทำให้เกาหลีเหนือสามารถสร้างภัยคุกคามที่น่าเชื่อถือในงบประมาณจำกัด และอาจเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วหากต้องการใช้ในสงครามเต็มรูปแบบ สิ่งที่น่ากังวลเพิ่มเติมคือความเสี่ยงที่เทคโนโลยีของ KN-24 อาจหลุดไปยังประเทศพันธมิตรของเกาหลีเหนือหรือกลุ่มติดอาวุธ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพความมั่นคงในภูมิภาคอื่น ๆ ของโลก โดยสรุปแล้วขีปนาวุธ KN-24 ไม่ใช่แค่อาวุธพิสัยใกล้แต่เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่มีผลกระทบในระดับโลก มันสะท้อนถึงแนวคิดทางการทหารแบบใหม่ของเกาหลีเหนือ ซึ่งเน้นความเร็วความแม่นยำและความสามารถในการรอดพ้นจากการตรวจจับ รวมถึงเป็นเครื่องแสดงถึงเจตจำนงที่จะรักษาอธิปไตยและสร้างอำนาจการยับยั้งที่มีประสิทธิภาพ ขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารการวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและข่าวสารเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ